ถ้าเกิดพูดถึงเครื่องบินโจมตีของทางประเทศสหรัฐเนี่ยแน่นอนเลยว่าเพื่อนๆเรานะครับก็น่าจะนึกถึง บี ทู Spirit อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็น bomber ที่แบบลำใหญ่นะครับแถม stealth ได้ด้วยแต่ถ้าว่าครับทุกภารกิจเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นครับที่ต้องใช้เครื่องบินที่เปลืองงบประมาณถึงขั้นต้องไปใช้ บี ทู Spirit เลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะนะครับกับกองกำลังพิเศษของสหรัฐอเมริกานะครับที่ต้องใช้นะครับพื้นที่ระยะสั้นเครื่องบินลำเล็กขึ้นลงได้ง่ายนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีความดุนะครับของการใช้อาวุธในการโจมตีซึ่งในวันนี้ครับแอดนั้นจะขอมาพูดถึงครับเครื่องบินโจมตี โอ เอ วัน เค Skyrider ทู ของทางประเทศสหรัฐอเมริกาครับซึ่ง โอ เอ วัน เค นะครับก็จะมีการใช้งานมาค่อนข้างเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามันจะได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมเข้าไปครับโดยการร่วมมือกันระหว่างอิสราเอลและก็สหรัฐอเมริกาซึ่งวันนี้ครับมันนั้นจะได้มีการพัฒนากลายเป็น Blue Sky Warden ซึ่งมันนั้นจะมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดและมันนั้นจะอัปเกรดอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นการรายงานครับของทางวอชิงตันครับได้มีการรายงานนะครับว่าบริษัท แอล ทรี Harris Technology และก็บริษัท Israel Aerospace Industry หรือว่า ไอ เอ ไอ นั้นครับประกาศครับถึงความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ครั้งใหม่เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานี้ครับ โดยจะมุ่งเน้นครับการพัฒนา Blue Sky Warrant ซึ่งเป็นรุ่นปรับแต่งครับของเครื่องบิน Sky Warrant ของบริษัท แอล ทรี Harris เครื่องบินรุ่นนี้ครับมันจะถูกสร้างหรือว่า Create ขึ้นมาใหม่นะครับจากต้นแบบนั่นก็คือ โอ เอ วัน เค Skyrider ทู ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับเข้าประจำการนะครับอยู่ในหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐอเมริกาและคาดว่าครับเครื่องบินรุ่นใหม่นี้จะผสานขีดความสามารถในการโจมตีที่แม่นยำมากขึ้นเข้ากับระบบ ไอ เอส อาร์ หรือว่าระบบข่าวกรองเฝ้าระวังและลาดตระเวนให้มันเข้ามากไปกว่าเครื่องบินโจมตีทั่วไปมันสามารถเป็นเครื่องบินดักฟังเป็นเครื่องบินข่าวกรองและเครื่องบินลาดตระเวนได้ใน เครื่องเดียวกันนั่นเอง ซึ่งการที่จะทำให้มันเป็น ไอ เอส อาร์ ขั้นสูงนะครับมันก็ต้องมีการปรับให้เหมาะสมครับกับสภาพแวดล้อมการปฏิบัติการเฉพาะของอิสราเอลทั้งสองบริษัทครับได้มีการลงนามในบันทึกความเข้าใจเพื่อที่จะสรุปแผนการพัฒนาร่วมกันและการบูรณาการเทคโนโลยีเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการป้องกันประเทศของอเมริกาและอิสราเอลในอนาคตครับ โดย โอ เอ วัน เค Skyraider ทู ครับได้รับการเลือกจาก ยู เอส เอส โอ ซี โอ เอ็ม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับให้มาแทนฝูงบิน ยู ยี่สิบแปด Draco เครื่องบินลำนี้ครับสร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของหน่วยปฏิบัติการพิเศษครับที่ปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกลและก็มีความอ่อนไหวทางการเมืองค่อนข้างมากครับ โดย โอ เอ วัน เค นะครับพัฒนาบนโครงสร้างเครื่องบินแบบ Air Tractor เอ ที แปดศูนย์สอง ยู ครับ ที่ทนทานออกแบบมาเพื่อบินขึ้นและบินลงจากรันเวย์สั้นครับที่ไม่ได้รับการปรับปรุงใหม่หรือว่ารันเวย์ที่มีพื้นที่เพียงแค่ แปดร้อย เมตรครับ และปฏิบัติการครับโดยแทบที่จะไม่ต้องพึ่งพาการสนับสนุนด้านโลจิสติกเลยครับทำให้ โอ เอ วัน เค นี้ครับสามารถบินวนได้นานกว่า หก ชั่วโมงให้การเฝ้าระวังและการประสานงานการโจมตีอย่างต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมครับที่เครื่องบินขนาดใหญ่นั้นไม่เหมาะสมหรือมีค่าใช้จ่ายสูงมากเกินไปอย่างที่แอดบอกครับว่าเครื่องบินแต่ละประเภทออกแบบมาให้ปฏิบัติการต่างกัน บี ทู เป็น bomber เป็นเครื่องบินโจมตีที่มีประสิทธิภาพสูงจริงแต่ว่ามันก็ไม่เหมาะสมกับการใช้งานในพื้นที่รันเวย์สั้นในพื้นที่ห่างไกลที่ขาดการสนับสนุนของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนั่นเอง ด้วยน้ำหนักตัวของมันครับน้ำหนักตัวของมันจะวิ่งขึ้นนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับเครื่องบิน โอ เอ วัน เค Skyraider ทู เนี่ยนะครับสามารถบรรทุกน้ำหนักครับได้มากถึง สามพันหกร้อยสามสิบ กิโลกรัมเครื่องบินลำนี้ครับรองรับอาวุธนำวิถีแม่นยำหลายประเภทครับรวมไปถึงครับ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire กระสุน Joint Direct Attack Munition หรือว่า เจ แดม น้ำหนักของมันเนี่ยน้ำหนักของ เจ แดม นะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์หรือว่า จี บี ยู สิบสอง แบบ Paveway ทู และจรวด Advanced Precision Kill Weapon System ครับขนาด เจ็ดสิบ มิลลิเมตรนอกจากนี้ครับยังมีชุดปืน Gatling ครับ จี เอ ยู สิบเก้า ขนาด จุดห้าศูนย์ บรรจุเข้าไปในเครื่องบินลำนี้ด้วยทำให้มันเป็นเครื่องบินโจมตีที่สมบูรณ์แบบครับใช้ได้ทั้ง แอล จี บี นำวิถีด้วยเลเซอร์ใช้ได้ทั้ง เจ แดม นำวิถีด้วยเรดาร์ใช้ได้ทั้ง Advanced Precision Kill Weapon System นะครับเป็นระบบการยิงแบบรัวๆเลยนะครับก็คือขนาด เจ็ดสิบ มิลลิเมตรและนอกจากนี้ก็ยังมีปืน Gatling ครับในการสนับสนุนกราดยิงใส่ภาคพื้นดินผ่านทางเครื่องบินและที่สำคัญก็คือ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire อาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นของทางประเทศอเมริกาที่ค่อนข้างจะมีความแม่นยำมากที่สุดเลยนะครับ อาวุธเหล่านี้ครับถูกรวมเข้ากับชุดเซ็นเซอร์แบบเต็มสเปกตรัมซึ่งรวมไปถึงครับระบบเล็งเป้าหมายแบบ อี โอ และก็ ไอ อาร์ ครับ เรดาร์รูรับแสงครับสังเคราะห์สำหรับปฏิบัติการทั้งกลางวันและกลางคืนและมาตรฐานการสนับสนุนสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครับสำหรับการตรวจจับภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ให้มีความปลอดภัยสำหรับเครื่องบินรุ่นนี้ด้วย นอกเหนือจากอานุภาพการยิงแล้วนะครับ โอ เอ วัน เค เนี่ยนะครับก็ยังโดดเด่นด้านความยั่งยืนในการปฏิบัติการ ต้องใช้เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงนะครับเพียงแค่เล็กน้อยครับสามารถไปที่ไหนให้กับหน่วยบัญชาการให้กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้ง่ายครับและสามารถเติมเชื้อเพลิงรวมไปถึงครับการติดตั้งอาวุธให้กับเครื่องบินลำนี้ ภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้น ถังเชื้อเพลิงครับแบบปิดผนึกอัตโนมัติ ระบบป้องกันขีปนาวุธสำหรับระบบสำคัญ และระบบป้องกันอินฟราเรดครับช่วยเพิ่มความอยู่รอดในการบินระดับต่ำ และการสื่อสารที่ปลอดภัยนอกระยะสายตาครับ ซอฟต์แวร์มีการวางแผนภารกิจขั้นสูง และความสามารถครับในการทำงานร่วมกับลิงก์ข้อมูลครับทำให้ โอ เอ วัน เค นี้เหมาะสมอย่างยิ่งครับสำหรับการปฏิบัติการร่วม และการปรับเปลี่ยนภารกิจแบบไดนามิกควบคู่ไปกับกองกำลังภาคพื้นดิน หรือแม้แต่กองกำลังเครื่องบินไร้คนขับ หรือว่าโดรนนั่นเอง และมันจะมีการอัปเกรดนะครับ โอ เอ วัน เค เนี่ยให้กลายเป็น Blue Sky Warden เวอร์ชันของอิสราเอลครับที่อิสราเอลนั้นจะร่วมมือกับอเมริกาเพื่อที่จะอัปเกรด มันก็ยังคงประสิทธิภาพการบินหลักครับและก็ความทนทานในการรบของ โอ เอ วัน เค ไว้ครับ แต่ว่ามันนั้นครับจะได้รับการกำหนดค่าใหม่ด้วยระบบภารกิจของอิสราเอลครับที่มีสถาปัตยกรรมเปิดเต็มรูปแบบครับ โดยบริษัท Israel Aerospace Industry นะครับจะจัดหาคอมพิวเตอร์ภารกิจที่ออกแบบเฉพาะเพื่อรองรับซอฟต์แวร์ที่พัฒนาในประเทศ รวมถึง payload ครับแบบ SIGINT และก็ COMINT และก็การตรวจการครับด้วยรูรับแสงขั้นสูง ระบบเหล่านี้ครับจะถูกฝังไว้ในโครงสร้างแบบแยกส่วนที่กำหนดค่าใหม่ครับ ซึ่งช่วยให้แพลตฟอร์มครับสามารถสลับระหว่างภารกิจ ไอ เอส อาร์ และภารกิจการสนับสนุนอากาศระยะใกล้ครับ รวมไปถึงครับภารกิจการรักษาความปลอดภัยชายแดนได้ โดยไม่มีเวลาหยุดทำงาน หรือว่าให้เวลาพักของเครื่องบินรุ่นนี้นะครับ หรือว่าการปฏิบัติการของกองกำลังภาคพื้นดิน หรือว่ากองกำลังรักษาชายแดนของอิสราเอลเนี่ยนะครับ หยุดทำงานน้อยที่สุดนั่นเอง โดยทาง ไอ เอ ไอ นะครับ หรือว่า Israel Aerospace Industry เนี่ยนะครับ จะเป็นผู้บูรณาการครับ และก็ทำการทดสอบการบินครับ โดยร่วมมือกับกระทรวงกลาโหมอิสราเอล และก็กองทัพอากาศอิสราเอลครับ สถาปัตยกรรมภารกิจนะครับ จะประกอบไปด้วยการสื่อสารแบบเข้ารหัสนะครับ ด้วยระบบ อี โอ และก็ ไอ อาร์ ครับ ที่ออกแบบโดยอิสราเอล และก็ตัวเลือกครับสำหรับการอัปเกรดในอนาคต เพื่อที่จะรองรับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไป คาดการณ์ว่านะครับการรณรงค์ถึงความสมควรเดินอากาศ และการทดสอบเบื้องต้นครับจะเริ่มต้นขึ้นครับในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีการคาดการณ์ไว้ครับว่าจะมีการอัปเกรดนะครับจาก โอ เอ วัน เค เนี่ยนะครับให้กลายเป็น Blue Warden ภายใน หนึ่ง ปีครับ และคาดว่าครับจะเริ่มปฏิบัติการเต็มรูปแบบนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง ส องพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ โดย Blue Sky Warden ครับกำลังได้รับการพัฒนาโดยมีเป้าหมาย สอง ประการ ที่เขาได้มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับจาก โอ เอ วัน เค เนี่ยนั่นก็คือการตอบสนองครับถึงความต้องการด้านการป้องกันประเทศของอิสราเอล และการวางตำแหน่งเครื่องบินครับให้รองรับศักยภาพการส่งออกที่กว้างขึ้น ความพยายามการตลาดนะครับร่วมมือกันนั้นอาจจะขยายไปถึงประเทศในภูมิภาค และประเทศที่เข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตรนาโตซึ่งกำลังมองหาแพลตฟอร์มทางอากาศราคาประหยัดครับสำหรับการต่อต้านการก่อการร้าย การป้องกันชายแดน และปฏิบัติการตอบโต้อย่างรวดเร็ว แพลตฟอร์มนี้ครับเหมาะสมอย่างยิ่งครับสำหรับพื้นที่ที่มีโครงสร้างพื้นฐานจำกัด มีความเร็วในการปฏิบัติการสูง ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาเหนือ ยุโรปตะวันออก และบางส่วนของตะวันออกกลางครับ การที่อิสราเอลเลือกเครื่องบินรุ่นนี้นะครับเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงความจงใจครับในการเปลี่ยนมาใช้โครงสร้างกองกำลังแบบผสมผสาน ที่ผสมผสานความคงอยู่ของกองกำลังพลต้นทุนต่ำ และผลกระทบทางยุทธวิธีสูง แทนที่จะพึ่งพาเครื่องบินเจ็ตความเร็วสูงเพียงอย่างเดียวครับสำหรับการสนับสนุนทางอากาศระยะใกล้ และก็ภารกิจ ไอ เอส อาร์ กองทัพกำลังลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆครับในแพลตฟอร์มที่มีความทนทาน ซึ่งสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของภารกิจ และปฏิบัติการอย่างลับๆในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ามีการส่งกองกำลังพิเศษเข้าไปในพื้นที่ใดเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีการสนับสนุนทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นโดรน เครื่องบินโจมตี หรือว่าเครื่องบินที่เอาไว้ใช้นะครับสำหรับการสอดแนม การสอดส่อง หรือแม้แต่การสนับสนุนการโจมตีใกล้ชิดนะครับให้กับฐานที่อยู่ภาคพื้นดิน แต่ส่วนนี้แอดมองว่านะครับโดรนน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่ากับเครื่องบินประเภทนี้นะครับ เพราะมันถือว่าเป็นคนละยุคกันไปแล้วนะครับ ในส่วนตัวแอดที่แอดมอง แต่แน่นอนละว่ามันนั้นอัปเกรดขึ้นมาแล้ว มันอาจจะมีประสิทธิภาพทำได้ดีกว่าโดรน แต่ทว่าแอดก็ยังมองว่าโดรนนั้นทำได้ดีกว่านะครับ หรือว่าประหยัดกว่านั่นเองนะครับ ขณะที่หน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐนะครับ ก็ยังคงขยายการใช้งาน โอ เอ วัน เค ครับ ในทวีปแอฟริกา และก็อินโดแปซิฟิกครับ โดย โอ เอ วัน เค เนี่ยนะครับ เวอร์ชันของอิสราเอลนั้นก็จะช่วยยกระดับความสัมพันธ์ทางอุตสาหกรรมระหว่างสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลครับ พร้อมกับเสริมสร้างแนวทางร่วมกันครับ ในการพัฒนาเครื่องบินรบเบาสมัยใหม่ อย่างเช่น โอ เอ วัน เค ที่จะ mod หรือว่าอัปเกรดให้กลายเป็น Blue Sky Warden ครับ ไม่เพียงแต่เป็นตัวแทนครับของการผสมผสานระหว่างสองอุตสาหกรรมด้านการป้องกันประเทศเท่านั้นครับ แต่ยังสะท้อนครับให้เห็นถึงพลังทางอากาศในอนาคตที่ถูกกำหนดครับโดยความคล่องตัว ความยืดหยุ่น และความอยู่รอดมากกว่าความเร็วและขนาดเพียงเท่านั้น แน่นอนครับว่าเครื่องบินเจ็ตทั่วไปก็สามารถติดตั้งระเบิดในการโจมตีได้ สามารถบินด้วยความเร็วสูงได้ แต่ทว่ามันจะสนับสนุนภารกิจการโจมตีแบบใกล้ชิดไม่ได้ จะเอาปืนกลมารัวใส่ไม่คุ้ม เพราะงั้นครับ บี ทู Spirit ถึงแม้ว่าจะ stealth ได้จะทิ้งบอมขนาดใหญ่ได้ แต่การสนับสนุนกองกำลังปฏิบัติการพิเศษ หรือว่ากองกำลังที่ต้องใช้คนน้อยๆ เข้าไปปฏิบัติการ และก็ต้องการกำลังทางอากาศในการเข้ามาช่วยสกัดกั้นในการช่วยเคลียร์ทางนะครับ หรือว่าในการทิ้งบงทิ้งบอม หรือแม้แต่ใช้กระสุนลงมากราดยิง แน่นอนว่า โอ เอ วัน เค ที่จะอัปเกรดเป็น Blue Sky Warden นี้ มันยังคงมีประสิทธิภาพอยู่ และที่สำคัญมันจะเข้าไปเพิ่มเติมในภารกิจ ไอ เอส อาร์ ไม่ว่าจะเป็นการดักฟัง การสอดแนม การลาดตระเวน บริเวณชายแดน บริเวณชายฝั่ง หรือแม้แต่การลาดตระเวนในฝั่งศัตรูเองก็ตาม ถือว่ามันนั้นก็ยังคงมีประโยชน์อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ โดรนของทางประเทศอเมริกาทำได้ทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเครื่องบินแบบนี้ก็ได้ แต่ทว่าอิสราเอลคิดอะไรอยู่ ถึงได้มีการเลือกเครื่องบินแบบนี้ เอาไปอัปเกรดให้กลายเป็น Blue Sky Warden และอิสราเอลนั้นต้องการที่จะทำอะไร เราก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ ว่าเมื่อมีการอัปเกรดขึ้นมาแล้ว Blue Sky Warden นี้จะไปปฏิบัติการในที่ใดเป็นที่แรก และจะไปโผล่ที่ไหนได้บ้าง ซึ่งแอดก็น่าจะเดาไม่ยากนะ ก็อิสราเอลก็ตบกับไลท์ทีมไลท์พวกอยู่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง การเลือก โอ เอ วัน เค นะครับ เครื่องบินโจมตีเบารุ่นนี้ของอเมริกามาอัปเกรด อิสราเอลคิดอะไรอยู่ เพื่อนๆลองบอกแอดกันมาหน่อยนะครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับว่าอิสราเอลนั้นเขาคิดอะไรอยู่ หรือว่าจะไปใช้โดรนแทนดีนะครับ ก็ลองแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆผ่านใต้คอมเมนต์เลยครับแอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย